พี่น้องเบิ่งใส่กล่องตัวนี้ติล่ะ เกิดการแตกการหักการละลายจากความร้อนจากไอเสียต่างๆ ที่เขาได้รับมาเป็นเวลานานๆเขาก็สิเกิดปัญหาตังสี่ล่ะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดปัญหาตังสี่นะพวกเขาจึงค่อยสินำเขาออกมาเด้อค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่อไอเสียยังมีสภาพสมบูรณ์เราไม่ควรนำเขาออกมานะคะพี่น้องถ้าบ่ตังสันแล้วอาจสิสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเฮาได้ ดังเช่นเจ้าที่ท่านมาจากพัทยาเมื่อตะกี้ตะกี้นี่ค่ะพี่น้อง รถของเพิ่นน่ะเป็นโตโยต้าแคมรี่เพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะเพิ่นล่ะไปถืออ่าทะลวงเอาใส่ท่อไอเสียรถยนต์ออกว่าสิเป็นลูกข้อแล้วก็ลูกไต่ทองเนาะซึ่งแคมรี่รุ่นนี้มันสิมีท่อไอเสียอยู่ที่สองตัวแต่พอมันถึกทะลวงออกไปแล้วเพิ่นไปขับรถมันก็สิมีเสียงดังมากเสียงดังมากเพิ่นว่าเนาะเสียงดังจนมันน่าเกลียดจนสร้างความเดือดร้อนให้กับเพิ่นสุดท้ายเพิ่นก็ต้องมาตะเวนหาซื้อท่อไอเสียสภาพสมบูรณ์เพื่อเอาไปใส่ใหม่ฉะนั้นแล้วท่อไอเสียบ่มีปัญหาอย่าได้นำเขาออกมาด้วยรักด้วยใจเจ๊ใหญ่ไทยแคทกราบขอบพระคุณค่ะ